น้ำนมเนี่ยไหลออกมาเยอะมากนะคะ ถามว่าตกใจไหมก็ตกใจเพราะว่าตอนแรกน้ำนมเราแทบไม่มีเลยนะคะ ตอนคลอดน้องคนแรกนะคะ แต่พอมาครั้งนี้ปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าเราไม่ค่อยเจ็บหน้าอกเท่าไหร่ สวัสดีค่ะแม่เปิ้ลนะคะ เป็นคุณแม่ลูกสองแล้ว ก่อนหน้านี้นะคะแม่เปิ้ลก็ได้ท้องน้องคนแรกนะคะ แล้วช่วงหลังคลอดเนี่ยมีปัญหาค่อนข้างเยอะเลยคือหนึ่งเรื่องของน้ำนมนะคะ น้ำนมน้อยมาก และที่สำคัญคือเปิ้ลมีปัญหาเรื่อง หน้าอกอักเสบนะคะ เพราะว่าน้ำนมไม่ค่อยมีนะคะ เปิ้ลก็เลยพยายามคิดว่าเอ๊ะการที่เราเนี่ยมีน้องคนที่สองแล้วเราไม่อยากเจอปัญหาแบบนี้อีกอะค่ะ ก็ไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะของ Maxxlife นะคะ เป็นอาหารเสริมที่ช่วยในเรื่องของการให้มีน้ำนมมากขึ้นสำคัญเนี่ยผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยที่เปิ้ลสะดุดเลยก็คือมีส่วนผสมของตังกุยนะคะ เพื่อช่วยในการทำให้เต้านมของเรานะคะไม่อักเสบเปิ้ลก็ลองรับประทาน 2 ขวดต่อวันนะคะ รู้สึกว่าน้ำนมเนี่ยไหลออกมาเยอะมากนะคะ ถามว่าตกใจไหมก็ตกใจเพราะว่าตอนแรกน้ำนมเราแทบไม่มีเลยนะคะ ตอนคลอดน้องคนแรกนะคะ แต่พอมาครั้งนี้ปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าเราไม่ค่อยเจ็บหน้าอกเท่าไหร่ เรารู้สึกว่าทุกอย่างมัน ร่างกายเราสมบูรณ์นะคะ แล้วตอนนี้นะคะเปิ้ลก็มีน้ำนมให้น้องนะคะ ตุนไว้เยอะมากโดยที่แบบไม่ต้องกังวลเลยว่าน้ำนมจะไม่เพียงพอสำหรับลูกนะคะสำหรับตอนนี้นะคะแม่เปิ้ลก็มีเวลามากขึ้นนะคะ ที่จะเปิดร้านยำเล็กๆทำธุรกิจที่บ้านนะคะ เพราะว่าเรามีน้ำนมเพียงพอที่จะดูแลลูกๆแล้ว คุณแม่ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้เลยนะ แล้วคุณจะมีเวลาให้ตัวเองมากขึ้นค่ะ